สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านขอพระคุณความรักและสันติสุขที่มาจากพระเจ้า ดำรงอยู่เหนือพี่น้องทุกท่าน ในเช้าวันนี้นะครับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงพี่น้องอยู่ใน1 ซามูเอลบทที่ 29 ถึง 30 ในบทที่ 29 นะครับคนฟริสเตียนรวบรวมกองทัพเพื่อจะต่อสู้กับคนอิสราเอล อาคีตกษัตริย์ของคนฟริสเตียน ขอให้ดาวิดไม่ต้องร่วมรบกับเขา เพราะมีหลายคนที่ไม่ไว้วางใจดาวิดเนื่องจากดาวิดเป็นคนอิสราเอล กลัวว่าดาวิดจะหันมาต่อสู้กับคนฟิลิสเตียนได้ พวกเขาไม่ไว้วางใจดาวิดจึงขอให้ดาวิดเดินทางกลับไปที่พัก ในฟริสเตีย ต่อไปในบทที่ 30 เมื่อดาวิดกลับไปที่ฟริสเตียน ดินแดนที่กษัตริย์อาคิดยกให้ก็คือสิกลาก ก็พบว่าถูกคนอมาเลกปล้นเอาทรัพย์สินเงินทอง ผู้คนมากมายรวมทั้งเด็กผู้หญิงสตรีทุกอย่าง รวมทั้งครอบครัวของดาวิดไปด้วย เมื่อทหารของดาวิดสูญเสียครอบครัว เมืองก็ถูกเผา ลูกเมียก็ถูกจับไปเป็นเชลย ทหารเหล่านี้โยนความผิดให้ดาวิด และจะฆ่าดาวิด เพราะครอบครัวของเขานั้นถูกจับไปเป็นเชลย แต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือดาวิดมีกำลังขึ้นในพระเจ้า ดาวิดพูดกับอบิยาธารปุโรหิตว่าให้นำเอโฟดมาให้เขา เพื่อจะทูลถามพระเจ้าว่าสมควรที่จะไล่ตาม กลุ่มของคนอมาเลกหรือไม่ ดาวิดไม่สามารถไปพลับพลาเพื่อทูลของการทรงนำจากพระเจ้า เนื่องจากพลับพลาอยู่ในเขตของกษัตริย์ซาอูล ดังนั้นดาวิดจึงเรียกหาเอโฟด ซึ่งเป็นวัตถุเกี่ยวข้องกับพลับพลาชิ้นเดียวที่เขามีอยู่ เอโฟดเป็นเครื่องแต่งกายของปุโรหิตดังนั้นดาวิดจึงทูลของการทรงนำจากพระเจ้าต่อหน้าปุโรหิต และเครื่องแต่งกายชิ้นนี้ เมื่อพระเจ้าตอบว่าจงไล่ตามเถิด ดาวิดก็ไล่ตามสังหารของเหล่านั้นและชิงเอาครอบครัวกลับมา รวมทั้งยึดทรัพย์สินเงินทองได้เป็นจำนวนมาก ดาวิดก็แบ่งให้แก่ เมืองในอิสราเอลหลายเมือง พระพรที่ได้รับมีอยู่3ประการด้วยกันประการที่1ก็คือพระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตของเรา พระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตของดาวิด ดาวิดไม่ต้องออกไปสู้รบกับคนอิสราเอลพระเจ้าเปิดเผยให้อาคิด กษัตริย์ของคนฟิลิสเตียน ได้ร้องขอให้ดาวิดกลับไปที่พัก เนื่องจากว่ามีคนหลายคนที่ไม่ไว้วางใจดาวิดก็ไม่ต้องสู้รบกับคนอิสราเอลลองนึกดูนะครับว่าถ้าดาวิดสู้รบกับคนอิสราเอลชนชาติเดียวกันกับเขา ดาวิดก็ต้องสู้กับกษัตริย์ซาอูลและต้องสู้กับโจนาธานที่เป็นเพื่อนรักของเขา ดังนั้นพระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตของดาวิดและชีวิตของเราทุกคนนะครับในเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อที่ 11 พระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตของเราคือเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ พระเจ้ามีสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของเรา ประการที่2นั่นก็คือแก้ไขปัญหาด้วยกันไม่ใช่โยนความผิดให้คนอื่น จากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้สิ่งที่เราได้เห็นก็คือทหาร โยนความผิดให้กับดาวิดและจะฆ่าดาวิด แทนที่จะวางแผนว่าจะจัดการกับศัตรูอย่างไร เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องที่รัก เมื่อเราเผชิญกับปัญหาจงจำไว้ว่าการโยนความผิดและวิพากษ์วิจารณ์นั้นไม่มีประโยชน์อะไร ดังนั้นเราต้องร่วมมือช่วยกันนะครับในการแก้ไขปัญหาในสถานที่นั้นๆในเวลานั้นๆ ประการที่3นะครับสุดท้ายก็คือพระเจ้า เป็นที่หนึ่ง นั่นก็คือให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา ดาวิดเป็นแบบอย่างให้กับเราว่าเขาให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งก่อนที่จะลงมือทำหรือจะทำอะไรก็ตามดาวิดนั้นอธิษฐานขอความชัดเจนที่มาจากพระเจ้า เขาขอความชัดเจนที่มาจากพระเจ้าว่าถ้าพระเจ้าไม่ให้ไปเขาก็ไม่ไป แต่เมื่อพระเจ้าให้ไปเขาก็จะไปในชีวิตของพี่น้องทั้งหลายเช่นเดียวกันนะครับว่าเราจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหน้าที่การงานส่วนตัวของเราจงอธิษฐานของการทรงนำที่มาจากพระเจ้าเป็นอันดับแรกและเราจะเห็นถึงพระพรและการทรงนำที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพรให้กับพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ
ข้าถวายใจทั้งหมด ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง หนึ่งในชีวิต หนึ่งในจิตใจ ข้าไม่ต้องกลัวสิ่งใด พระองค์ครอบครองทุกสิ่ง ทรงมอบความจริงให้ข้า ได้ประกาศไป ให้จนสุดปลาย รับใช้ด้วยความตั้งใจ เพราะว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่เป็นพระเจ้าที่คงอยู่วันนี้ และสืบไป พระองค์เป็นหนทางและความรอดนำทางเดินไปตลอดให้ข้าเสมอไป ข้าจะอาศัยพระคำพระองค์เพื่อจะเดินตรงให้ถึงจุดหมาย ผู้เดียวที่ข้ารับใช้ คือพระผู้ทรงพระชน เสมอไป พระองค์ครอบครองทุกสิ่ง ทรงมอบความจริงให้ข้า ได้ประกาศไป ให้จนสุดปลาย รับใช้ด้วยความตั้งใจ เพราะว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่เป็นพระเจ้าที่คงอยู่วันนี้ และสืบไป พระองค์เป็นหนทางและความรอดนำทางเดินไปตลอดให้ข้าเสมอไป ข้าจะอาศัยพระคำพระองค์เพื่อจะเดินตรงให้ถึงจุดหมาย ผู้เดียวที่ข้ารับใช้ คือพระผู้ทรงพระชน เสมอไป เพราะว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่เป็นพระเจ้าที่คงอยู่วันนี้ และสืบไป พระองค์เป็นหนทางและความรอดนำทางเดินไปตลอดให้ข้าเสมอไป ข้าจะอาศัยพระคำพระองค์เพื่อจะเดินตรงให้ถึงจุดหมาย ผู้เดียวที่ข้ารับใช้ คือพระผู้ทรงพระชน เสมอไป